มงคลชีวิตข้อที่ สามสิบเอ็ด ตโปจะ การบำเพ็ญตบะ กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธกาล พวกพราหมณ์ถือว่าไฟเป็นเครื่องเผาผลาญสิ่งที่ชั่วช้าลามกให้หมดสิ้นไป จะทำพิธีกรรมบวงสรวงถึงผู้ใดในสัมปรายภพ ก็ถือว่าไฟเป็นทูตสื่อสารได้ จึงถือกันว่าไฟนั้นมีคุณอันยิ่งใหญ่ กราบไหว้บูชาไฟเป็นการกุศล ถึงกับทรมานตนเองย่างด้วยไฟเพื่อให้กิเลสเหือดแห้งไปก็มี ที่เป็นพิธีของอิสรชนที่สำคัญถึงฆ่าคนหรือฆ่าสัตว์เพื่อบูชายัญ ก็เนื่องด้วยการนับถือบูชาไฟ และทั่วไปทุกศาสนาที่ถือว่าไฟเป็นเครื่องสักการะบูชาสิ่งหนึ่ง จึงนิยมการบูชาด้วยธูปเทียนและประทีป สำหรับในพระพุทธศาสนาแสดงว่าการให้ประทีปหรือวัตถุอันเกื้อกูลให้เกิดแสงสว่าง ได้ชื่อว่าให้จักษุหรือให้ปัญญา เพราะว่าไฟนั้นสามารถที่จะส่องให้แลเห็นรูปในที่มืด แต่ค้านในข้อที่ว่าการเผาผลาญบาปธรรมหรือว่าย่างกิเลสว่าเป็นเหตุทรมานตนให้เดือดร้อนให้ตนร้อนรนเสียเปล่าๆสิ่งที่จะเผาผลาญบาปธรรมหรือกิเลสคือคุณธรรมที่เป็นข้าศึกแก่กัน คุณธรรมนั้นๆจะสามารถเผาผลาญสิ่งที่ชั่วช้าลามกให้หมดสิ้นไป จึงใช้นามว่าตบะ ซึ่งแปลว่าสิ่งอันเผาผลาญ เป็นชื่อของคุณธรรมหลายประการ แต่ในที่นี้ประสงค์เอาความสำรวมอินทรีย์กับความเพียร ความสำรวมอินทรีย์ได้ชื่อว่าตบะ ก็เพราะว่าเป็นเครื่องเผาผลาญอภิชฌาและโทมนัสให้หมดไป ส่วนความเพียรนั้นเล่าก็เผาผลาญความเกียจคร้านนั่นเอง ความสำรวมอินทรีย์และความเพียร อันบุคคลผู้ไม่รู้จักสำรวมอินทรีย์ เมื่อพบอารมณ์ที่ดีที่พึงพอใจ ก็ทะเยอทะยานอยากได้จนเกินควร นั่นเป็นส่วนแห่งอภิชฌาหรือความละโมบ ขึ้นชื่อว่าความละโมบแล้ว ใครๆก็รู้ว่าไม่ดี แต่ก็เห็นมีกันออกดาดดื่น นั่นก็เพราะขาดความสำรวมอินทรีย์ ก็คือการไม่คุมสติ ถ้าใช้สติยั้งให้รอบคอบแล้ว ความปรารถนาก็จะมีแต่พอควร ไม่จัดว่าเป็นส่วนแห่งความโลภ อีกฝ่ายหนึ่งเมื่อประสบกับอารมณ์ที่ไม่พึงพอใจ ผู้ไม่สำรวมย่อมดิ้นรนเพื่อที่จะหลุดพ้นจากความกระวนกระวาย ความเดือดร้อนใจ นั่นเป็นส่วนแห่งความโทมนัส ถ้ามีสติก็จะบำบัดความร้อนใจให้เบาลง ด้วยปลงและเห็นว่าเป็นคราวที่จะต้องประสบ ส่วนความปรารถนาที่จะพ้นก็ไม่ใช่ของต้องห้าม แต่ไม่ให้ดิ้นรนจนเดือดร้อน ให้รู้จักผ่อนแต่พอควร การทำเพียงเท่านี้ผู้สำรวมอินทรีย์อาจจะทำได้ เหตุนั้นจึงจัดความสำรวมเป็นตบะ เครื่องเผาผลาญอภิชฌาและความโทมนัสให้สิ้นสูญไป อันหนึ่ง ความสำรวมอินทรีย์จัดเป็นองค์ศีล เพราะศีลจะมีได้ก็อาศัยความสำรวม แต่ยังต้องมีหิริโอตตัปปะเป็นที่อิง เมื่อขาดหิริโอตตัปปะก็หมดปัจจัยที่จะสำรวม เพราะเมื่อไม่รู้จักอาย ไม่รู้จักเกรง ความสำรวมจะมีได้อย่างไร เหตุนั้นบุคคลผู้เห็นผลแห่งความสำรวมจึงควรอบรมหิริโอตตัปปะไว้เป็นพื้นรอง เพื่อจะประคองความสำรวมให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การงานที่บุคคลกระทำไม่ลุล่วง ไม่สมความมุ่งหมาย ทำให้คลาดจากประโยชน์ มักเป็นเพราะโทษที่มีความเกียจคร้านเข้าครอบงำ การงานอย่างเดียวกัน ถ้าทำด้วยความอุตสาหะวิริยะไม่ถอยหลัง ก็มีแต่จะลุล่วงสมดังความมุ่งหมาย ความเกียจคร้านนั้นเป็นอันตรายแห่งการงาน ตลอดจนการอบรมกุศลจริยา สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสแสดงอุบายของคนเกียจคร้านไว้เป็นแปดสถาน ได้แก่ หนึ่ง เมื่อเริ่มจะทำงาน เขาจะคิดว่าเราจะต้องทำงาน เมื่อทำงานกายก็จักเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เราจะต้องพักนอนเอากำลังเสียก่อน ข้อสอง เมื่อทำการงานเสร็จแล้ว เขาคิดว่าเราเหนื่อยมามากแล้ว ต้องนอนเสียก่อน ข้อสาม เมื่อจะเดินทาง เขาคิดว่าการเดินทางต้องออกกำลัง ต้องเหน็ดเหนื่อย เราก็ต้องนอนพักเอาแรงเสียก่อน ข้อสี่ เมื่อเดินทางเสร็จแล้ว ก็คิดอย่างเดียวกัน คือต้องนอนพักเอาแรง ข้อห้า เมื่อรับประทานอาหารน้อย ก็ไม่พออิ่ม ก็อ้างว่าตนเองไม่มีกำลัง ข้อหก เมื่อรับประทานอาหารมาก ก็บ่นว่าอึดอัด ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงทำอะไร ข้อเจ็ด เมื่อรู้สึกไม่สบายเพียงเล็กน้อย ก็กลัวว่าทำอะไรไปแล้ว เดี๋ยวโรคกำเริบยิ่งขึ้นไปจะลำบาก ข้อแปด เมื่อหายจากเจ็บป่วยแล้ว ก็ยังว่าตัวเองไม่มีกำลัง หรือว่ากลัวว่าโรคจะกำเริบซ้ำอีกได้ เหล่านี้ล้วนเป็นอุบายของคนขี้เกียจ ส่วนคนที่มีความเพียรเป็นที่ตั้ง ก็มีแต่จะกลัวว่าเวลาจะล่วงเลยไปเสีย และตั้งใจไว้อยู่เสมอว่า สิ่งใดที่พึงรู้ได้ด้วยเรี่ยวแรง ด้วยความเพียรและความบากบั่นของตนเอง ยังไม่รู้สิ่งนั้น แล้วจักไม่หยุดหมดความเพียรเสียก่อน เมื่อได้ตั้งใจลงเช่นนี้แล้ว มีอะไรบ้างที่จะไม่สำเร็จ นอกเหนือจากสิ่งที่เหลือวิสัย ความเพียรเป็นเครื่องเผาความเกียจคร้านให้หมดไป จึงได้ชื่อว่าตบะ ตบะที่เป็นส่วนสำรวมอินทรีย์นั้น มีหน้าที่กำจัดความโลภ ความน้อยใจ ที่เป็นส่วนของความเพียรนั้น มีหน้าที่กำจัดความเกียจคร้าน จึงจัดว่าทั้งสองอย่างเป็นที่ตั้งแห่งความเจริญประการหนึ่ง การบำเพ็ญตบะเป็นเหตุเผาผลาญอภิชฌาและความโทมนัส ตลอดจนความเกียจคร้านให้หมดสิ้นไป การประพฤติเช่นนี้นั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นอุดมมงคล